ครับ สวัสดีครับ โอ้ ก็ วันนี้ เหลาเขาอยู่บ้านนะ วันนี้ หยัง ฮะ มี มี เอ้า ทำอะไรอีกนั่นน่ะ
มันจะพ่นกรอบพลาสติก
อ๋อ
มันขึ้นแดงเฉยคือเก่าไหม
ฮะ
มันขึ้นแดงคือเก่า
ขึ้นแดงคือเก่าบ่
ไม่รู้แกจะแก้หรือเปล่า ถ้าแกแก้ก็แกต้องไปพ่น ไปซื้อสีดำอ่ะ ขึ้นเหมือนเดิม ถ้าแก
นั่นแหละ ขูดสีรองพื้นจนหมด <laughs> เออเนาะ เวลาสีมันแห้งปุ๊บมันเห็นเลยใช่ไหม
นึกว่ามันไม่ขึ้น
เออ สี
ผมอุตส่าห์พ่นสีพื้นหมดเลย
นั่นแหละ
ว่ามันไม่มีสีดำเนาะ ก็เลยไม่ลงครับ
พอแห้งปุ๊บขึ้นแดงเลย แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ถ้าสีขาวเราจะ มันต้องพ่นสีดำก่อนตลอด มันจะขึ้นดำขึ้นเหลือง
เอาไอ้นั่นไม่ได้ป่ะ บอลแบบหนาๆ
ฮะ ไม่ได้ มันเนี่ยเราลองแล้วไง มันยังไม่ขึ้นเลย เออ มันขึ้นเหมือนเดิม มันต้องลองดำถ้าพวกสีขาว ไม่งั้นมันจะขึ้น แต่แกจะเอาเกรดมาปิดแก้หรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวดู
เอาสีน้ำเงินแล้ว สีน้ำเงินพ่น
สีน้ำเงินพ่น
สีน้ำเงินพ่นแล้วก็พ่นสีขาว
ได้ ได้หรอก มันจะ
คอยดู คอยดู คอยดูเขาก่อน คอยดูเขามาก่อน ถ้าเขาแก้ยังไงก็ค่อยอันนั้น มันแก้ไม่ยากหรอก แก้แค่ประตูตรงนี้เอง นั่นแหละ มันก็ไอ้ข้างบน ข้างบนมันก็เห็นได้นั่นน่ะ เนาะ
ครับ
แก้ประตู แก้แค่ประตู
แต่ถ้าพ่นสีดำก็แป๊บเดียว แล้วก็พ่นสีขาวบน แล้วก็พ่น
นั่นแหละ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ เลยจะพ่นกอเหล็ก เอ้ย พ่นกอพลาสติก
เกาะพลาสติก
ครับ แล้วก็พ่นพื้นไว้ มันแห้งแล้วก็ลูบลูบ พ่นสีจริงเลยเลย
อันไหน ไหน
เราเลยแล้ว เราว่าห้อยห้อยว่าต้องจับดู
อ๋อ อัน
ก็แตกมันตึงสิทำ
บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าซั่นล่ะ อันปิดพ่นเลยบ่
ไม่มาก
หืม ปิดกระดาษพ่นเลยบ่
ครับ
อุ้ย เอาลำโพงมาจังไดใหญ่แท้
ฮะ
ปาด คือ
นึกว่าหัวลาเราบ่มาก็ข่อยอยู่เหงาอยู่ผู้เดียวว่าง
คือสิเปิดเพลงคักเนาะ
ๆ กะว่าอยู่ผู้เดียวโซโล่เลยแล้ว
โอ้ย ตอนสีแห้งมาเห็นสีแดงชัดแจ๋วเลยไหม ไอตอนที่เราพ่นใหม่ๆนั้นมันไม่ขึ้นเด้
ถามพี่เตี้ยว่า พี่เตี้ยว่าต้องพ่นสีดำ เดี๋ยวค่อยแก้ก็ได้
เออ เดี๋ยวค่อยแก้ เดี๋ยวเจ้าของเข้ามาก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ ใช่ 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 มันไม่ยาก ขึ้นสีแดงชัดแจ๋วเลย อ่ะ ตอนสีแห้งเนาะ
สีขาวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เราต้องหาอะไรรอง
นั่นแหละ
ถ้ามีด่างมันขึ้น ขาวมุก
<laughs>
ขาวพวกนี้ไม่เห็นขึ้น
ไหน
ขาวพวกนี้ มาไหม
ไอ้กระบะนั้นเขาพ่นสีไอ้นั่นเลย
ของพลาสติกเลย
ฮะ ไอ้กระบะนี่น่ะ แบบเขาขัดขัดปุ๊บเขาก็พ่นเลยเด้ เขาไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรเลยเด้นี่น่ะ
ก็รู้อยู่ ทำไมมันไม่ขึ้นแดงขึ้นอย่างมันเรา
เฮ้ย มันเป็นสีขาวแบบนี้เลย เออ เขาขัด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  เห็นเหล็กเขาก็พ่นเลย
เขาเป็นสีขาวแล้ว
ใช่ เขาขัดขัดเป็นเหล็กปุ๊บเขาก็พ่นเลย
ฝั่งนั้นน่ะ ประตูมันเป็นสีขาวใช่ไหม มันไม่ขึ้นเลยนะ
เออ ไม่ขึ้นหรอก
แต่ฝั่งนี้มันเป็นประตูสีแดงมันก็เลย
ใช่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าของเข้ามาก่อน ค่อยว่ากัน โอ้ วันนี้ช่างสิงห์ก็จัดการจะพ่นพวกนี้แหละ พ่นแก้ม พ่นแก้ม แล้วก็ไอ้อะไรนะ กระชังหน้าบ่ อันเนี้ย ก็จะพ่นตัวนี้ จะพ่นตัวนี้ กันชน เหลืองานกระจ๊อกกระแจ๊กก็เสร็จแล้ว สวยงามออกเงาเลยครับ ลอกกระดาษออก กระดาษทราย ขัด ปิดแค่นี้บ่ช่างสิงห์
วันนี้สีขาวต้องเสร็จแล้ว
ฮะ
วันนี้สีขาวต้องเสร็จแล้ว
ใคร มันเป็นเหมือนแลกเกอร์วะนั่นน่ะ
ครับ มันเป็น เขาเฮ็ดมาน้ำยาของพลาสติกเขา
เออ แล้วเวลาเราพ่นสี สีก็จะจับตัวนี้
ครับ แม่น ตัวนี้ก็จับพลาสติก
เออ
นั่นก็จับ
จับสี เออ
มันก็เลย ผมเลยเคยลองแล้ว บ่พ่นตัวนี้
มันลอก
ลอกเลย
มันลอก
ครับ แม่น มันไม่จับ มักง่าย คือเคยลองแล้ว
<laughs>
ก็อยากรู้ก็ลองดู
เออ เวลาล้างนี่ สีออกตามสบู่แฟบเลยแหละ
ร่อน พ่นอย่างสวยเว้ย ขึ้นแดงเลย
<laughs> มาตอนมันแห้งอะมันเห็นชัดแจ๋วเลยอะ ตอนไม่แห้งอะไม่เห็นหรอก
ตอนนั้นเราไม่เห็นเลยเนาะ เราว่า เออ เราเคลือบเลยไม่เห็นหรอก
เออแหละ
พอนั้นขึ้น
พอมันแห้งเนี่ยเห็นชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ